อยู่นะครับ กระสูบขึ้นกระสูบขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสือพ่นน้ำนะครับ เขากัดเหยื่อปลอมเหมือนกันนะครับเป็นการกินปลาเล็กนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วผมกับทริปตกปลานะครับวันนี้เราเอาเรือมาล่องตกปลาแม่น้ำปิงอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลาณตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับซึ่งน้ำเคยพลยังไม่ปล่อยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ รอเรือลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือน้ำแห้งมากนะครับ แล้ววันนี้กว่าผมจะออกมาก็คือ ดูประตูน้ำเป็นหลักนะครับ ซึ่งตอน สิบเอ็ดโมง น้ำก็ยังไม่ปล่อยนะครับยังไงรอจังหวะน้ำมาเราค่อยไปตกปลากระสูบกันนะครับ ช่วงนี้แดดค่อนข้างแรงนะครับไม่แน่ใจว่าปลากระสูบจะกัดดีหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะครับ น้ำน้อยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเหยื่อ เป็น popper ตัวเล็กนะครับ เพราะว่าปลาใหญ่ๆอาจจะไปอยู่ในวังลึกหมดแล้วตอนนี้จะเป็นช่วงน้ำตื้นๆนะครับ เดี๋ยวเคาะกระสูบเล็กเล่นไปก่อน โอเค ไปฟองมาฟองทรายมาแล้วน้ำเริ่มขึ้นแล้วนะครับ อยู่นะครับ กระสูบขึ้นกระสูบขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องมัดตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม เห็นกำลังไล่กัดลูกป่าเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอทอดสมอตัวนี้ก่อน เราจะต้องเอาน้ำใส่ถังทำอะไรอีกหลายอย่างเลยครับ อีกหนึ่งแต้ม นี่นะครับแต้มแรกเรามาแล้ว เคร เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำใส่ถังก่อน โอเคแต้มแรกขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ โอเคไป ในถังนะ ไปไปไปหาตัวต่อไปครับ อยู่นะครับโอ้โห ว่าจะโดนเป็นตัวน้อยต่างหากนะครับ โอ้ยเป็นปลา เป็นปลาเสือพ่นน้ำครับ โอ้ตัวสวยๆเลยนะครับ นี่ปลาเสือพ่นน้ำนะครับเดี๋ยวผมขอใช้ gripper ในการคีบนะครับ gripper เป็นพลาสติกนะครับ นี่ เสือพ่นน้ำนะครับ เขากัดเหยื่อปลอมเหมือนกันนะครับเป็นการกินปลาเล็กนะครับ ก็กินพวก ปลาเล็กกินพวกแมลงนะครับเดี๋ยวยังไงตัวนี้เราเก็บเอาไปเลี้ยงกันนะครับนี่ โอเคขออนุญาตเก็บก่อนนะ อุ้ย ในช่วงเช้านะครับ ปลากินค่อนข้างดีนะครับต้องระดับน้ำที่ดีด้วยนะครับช่วงเช้านะปลาจะออกล่าเหยื่อเป็นส่วนมากนะครับ ช่วงเที่ยงน้ำไม่ค่อยเดินปลาเกิดความระแวงไปแล้ว ยังไงเรามาแล้วเลาะตีไปเรื่อยๆเลยครับ โอ้อยู่นะครับ ร้อยแน่เลยอย่างเงี้ย นั่นไง ติดนะครับ <laughs> ตีข้ามต่ออีกแล้ว ไม่น่าเล่นแบบนี้เลยชนอีกแล้ว กระสูบจิ๋วนะครับ อ้าสายบาท โอเค ได้หนึ่งแต้มนะครับ หนึ่งแต้มนะครับโอ้ยเป็นกระสูบ แกโดนอะไรมาเนี่ยแกถลอกหมดเลยนะครับ คน กระสูบมันช้ำมากนะครับ ไม่รู้ไปโดนอะไรนะครับ น่าจะรอดจากข่ายมานะครับ เดี๋ยวยังไงเราปล่อยเข้าไปดีกว่าเป็นตัวผู้ด้วยนะ ผ่านอุปสรรคผ่านอุปสรรคไปเยอะนะครับ นี่นะครับ ไปเราปล่อยเข้าไปเลยดีกว่า ขอบคุณครับ วันนี้เราได้น้อยเราไม่เอากลับแล้วนะครับ